หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ ทุกท่าน ผมทศพรแก้วอินจากร่วมใจนิวส์RuamjaiChannel นะครับวันนี้จะ พาทุกท่าน มาพูดถึงเรื่องราวในห้องน้ำกันบ้างนะครับห้องน้ำที่สำคัญก็คือ ฝักบัวนะครับอ่ามาชมกันเลย นี่นะครับฝักบัว ปรากฏเอ้าแล้วฝักบัวมัน มันเป็นอะไรมันขาดนะครับขาดข้างใน ทำไมอยู่ๆวันหนึ่งทำไมเราเปิดน้ำเอ้ามันออกอยู่แถวๆนี้นะครับก็เลยเกิดสงสัยปกติถ้าเป็นทุกท่านก็คงจะถอดใช่ไหมครับถอดแล้วก็ ไปซื้อเส้นนี้มาใหม่เรามาลองดูกันนะครับว่าประกอบด้วยอะไรบ้าง นี่ถอด ถอดเข้ามามันจะมียางโอริงแบบนี้นะครับถอดถอดมา พอดึงออกมา นี่อ๋อมันขาดอยู่ตรงนี้เองนี่มันขาดอยู่ตรงนี้เอาวางไว้ นะครับแล้วฝั่งนี้ล่ะ เหมือนกันนะครับอถอดออกมาวางไว้ แล้วก็ดึงออกมาอ๋อมันเก่ามากแล้ว มันเลยขาดแบบนี้นะครับ นี่นะครับสายปัญหาสายที่เสียนี่ไงมันขาดอยู่ภายในนะครับ อ่าเอาเป็นว่าตอนนี้ ซื้อเส้นใหม่มาแล้วนะครับนี่คือเส้นใหม่ ซื้อเส้นใหม่มาแล้วโอ้เขาตัดให้เบี้ยวมากเรามาตัดเรามาตัดกันอีกนิดนึงครับ ตัดได้สวยๆหน่อยนะครับ อ่า คิดว่า คิดว่าโอเคแล้วใส่กลับใส่กลับเข้าไปนะครับอันนี้คือสายเส้นใหม่แล้วนะครับใส่กลับเข้าไป แล้วก็ โอ้โหครับ อ่ะเอานี้ เอาเอาคีมแหลมหมุนหมุนหน่อยครับโอ้ หมุนหมุนหน่อยใส่เข้าไป อือครับมาก เอาเปลี่ยนอันเปลี่ยนอัน เอาวันนี้หมุนหมุน หมุนหน่อยหมุนหมุนหน่อยเอา ใส่เข้าไป โอ้โหแข็งมากเลย เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบเข้าแล้ว เอาละโอ้เข้าแล้วโอ้แข็งมาก โอ้แข็งมาก นี่ นี่ จะได้ละ ถ้าเสียบกลับเข้าไป เสียบกลับเข้าไป เสียบกลับเข้าไป แล้วกดให้แน่น เสียบกลับเข้าไปแล้วกดให้แน่น แล้วก็ตัวนี้จะมี ยางโอริงครับยางโอริง ใส่ นะครับใส่อันนี้เข้าไป หมุนเกลียวไอ้นั่นก็เป็นใช้ได้เอามาดูอีกด้านหนึ่ง เอาหดกลับมาดูอีกด้านหนึ่ง ต้องหดสายนะครับหดสายไว้ พุทพุท นี่ นะครับนี่หดสาย ทำเหมือนกันนะครับต้องบานปลาย ต้องบานปลายมันใหญ่เพราะว่า มันยังใหม่ ใส่ มา พอเราใส่บ่อยๆมันก็ชำนาญนะบ่าวหมุนนะ
ครับผม
นี่ ใส่นั่นนะบ่าวหมุนนะครับผม อ่าใส่นั่นแล้ว กดเข้าไปเลยครับบ่าวหมุนครับอ่า
มันครับมันต้องทำให้หลวม
ครับอ่า โอเค โอ้ย เหงื่อแตกเลย แล้วก็ ใส่ยางโอริง วางอยู่ตรงไหนอันนี้ หรือว่าหล่นอยู่แถวนี้
ใช่หรือควายนะ
อ่าเรียบร้อยนะครับนี่ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราไม่ต้อง เราไม่ต้องไปซื้อใหม่ประหยัดนะครับอันนี้ใส่กลับเข้าไปอันนี้ก็ใส่กลับเข้าไปที่ก๊อกน้ำอันเดิม นะครับก๊อกน้ำอันเดิมก็ใช้ได้เลย ครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านเดี๋ยวคอยติดตามคลิปดีๆจากร่วมใจ Channel ร่วมใจนิวอย่าลืม กด subscribe และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับผมและดีเจบ่าวหมุนคนกันเองจากลากันก่อนบ๊ายบาย